เดี๋ยวนี้มันสตรีม
ซื้อมาหยัง
มาชมฉันเล่นอีตัวภาษาอังกฤษเอลเลยอะซื้อเกม
เราต้องไปเบิ่งชื่อเกม
มาชมมาชมมาชมฉัน อันนี้นี่
มีคนเขาเบิ่ง
เว็บถ่ายทอดสด
มีคนเขาเบิ่งมานะ
เพราะมันขึ้นเตือนเพราะว่าคอยเอาไอดีโค้ดพิวนะไอ
มาส้มหยังนะ
มาชมฉันเล่น เอล มันเป็นตัวอยู่แล้วก็พิมพ์ซื้อของเว็บยังไง
เอล
พิมพ์โหลดพิมพ์ไปก่อน
ใส่
เห็นยัง
Arrow, find your target. It's better to die with honor than live in shame. You have slain
You had the shop เห็นยัง อันนี้เอาแม่ง มันสิโซดอยู่ตอนเนี้ย
I can hit a mile away.
โมเมนต์เป็นเกมเอล เครื่องว่ากดติดตามส่งไปไว้
Arrow, find your target.
เกินตรวจดีครับ เป็นตีนนะ
I can handle that.
เห็นอยู่ มันสิโซดอยู่ดอกมันสิขึ้นโซดนำ
It's great to meet you, my friend.
อ้าวอ้าวอย่างงี้กูควายสิครับกูก็ไปดิครับอย่างงี้ดิครับ
Monster kill. I can hit your left eye a mile away.
เอาครับหรือจะเอาครับใครแข่งครับ
Double kill.
ผมบอกว่าไพ่เป็นไพ่ให้เล่นครับไป อันนี้ผมไม่ค่อยเล่นเลย ไม่ขึ้นว่าโสดอยู่ฟอร์ดเลย อาลินหาเบิ้งแล้วเขาให้
I can hit your left eye a mile away. Request backup. Your team destroyed a turret.
เอาเขาเห็นปะ เห็นอยู่ในแต่ตัวสตรีมสด
Where do you think you're going? You cannot run my arrow.
สลายมันใจมา3 ปีมึงจะลดกู200มาบอกผิว
ไหนวะ คือว่าเห็นวะ
Enemy double kill.
เกม ไปให้เราสักที3 ปี มาเจอแต่
ตรงหาชอบอย่างเดียวเลย
Initiate retreat. Our turret has been destroyed. I can hit your left eye a mile away.
เฮ้ยสอง ตัว ไม่ได้
Initiate retreat. You have been slain. Initiate retreat.
เด้เห็นแล้ว ตายแล้ว <laughs> มันเขาตัด
Request enemy killing spree. Shut down. It's great to meet you, my friend.
ออกไปของนะออกของแล้วเหรอ มันยังบ่เกิดเดี๋ยวนี้ ศึกษาก่อนเดี๋ยวนี้ ฝากผมมัวไป
It's better to die with honor than live in shame.
ให้คุณภาพต่ำเกินไป เอาอยู่จัดไป
I can hit your left eye a mile away.
โชว์ยังไม่ตีคีบเลย
Where do you think you're going?
เราสตรีม โซก็แบบนี้เราสตรีมสีฟ้าไป
You can't outrun my arrow!
เลย
It's better to die with honor than live in shame.
เอาเลยใส่ตีสะพอม
Find your target!
กดยิงเรื่อยๆเพราะสายดูดอยู่แล้ว
ดูดิ
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆของเขาให้ตีเรื่อยดูด
ดูดิ
มันดูดเลือดครับมึงมานี่เลยมึง เนี่ย คือบอกเกิดปะ ไปสอบของใหม่ไหนที่ทันกันเนี่ยนะ นี่สดมันขึ้นสดเย็นไหมสดนะ ไม่ดู รายการเขาคือดึกดับ รวบจบไปก่อนจบกัน ของต่อไปของเราคือเกือบ
Our turret has been destroyed.
ขายนี้ทิ้งไปก่อนครับแล้วจบเกือบครับ
ขนาดกัปตันดังเลย หมอขนาดกัปตันดังเลย ดึงตรวจไปดิ
ตรวจ
It's great to meet you, my friend.
ด้านกลางครับด้านกลางครับอยากให้มันจบต้องด้านกลางครับ
ยังอยู่
ย่อหลายนะพี่วันอันมันละเกิดบางไหนก็เกิดนะ
ขายค่อย200ขึ้นหยาบอยู่ต้อง ร้อยครับ
ปุ่มกดกับกดยาก
เมาก็เมาค่อยมันย่อขายยังไง
<laughs>
เอาเมาแล้ว500แล้วเมาเถอะ
สามเมงเอ้ย
100เลยเอ้ยจ่ายให้นี่เลย100
Find your target.
เออ
I can hit your left eye a mile away. You have been slain.
เกือบตาย
เอาโทรศัพท์ลวกก็ได้
โทรศัพท์โหลดก็ได้เพลงอ่ะ
จบเลยดันให้จบเลย
ไหนโจ้ไม่อยากเข้าไปตายเมื่อกี้นี่ ขอไปสตันกันละเฮ้ย ขอโรงเรียนสายสตัน
เฮ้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  โอ้ พ่อตายพ่ออายเบา หลงมักเมียเขา มันอุกเอาใจ เด พี่
It's great
ลานะเอ้ย
โทรบอกของได้ปะ โทรตีสับบาดตาย
เฮ้เฮ้เฮ้
It's better to die with honor than live in shame.
เดินกลางเลยบักลอย
จะดีก็เล่นนั่นเอลหรือเล่นเอาวีเนาะจะดีเนาะ
It's great to meet you, my friend. You have slain an enemy.
ตายอีกโอ้ย
Double kill.
นี่ชนะอยู่
จักแต่สิเพ่
มี
เมียเด็กมันตัวเช็ค
ได้
เยี่ยงเลยนี่
Our turret has been destroyed.
ต่อ
Our inhibitor turret is under attack. Our turret has been destroyed.
ไม่ไหวต้องอาศัยโดบยา มึงเล็กนะเฮ้ย
เอาเครื่องละพันนะครับตัวนี้กระตุนเลย
Our turret has been destroyed.
มีเมียเด็ก เขาเล็กบางบาง ต้องคอยระวัง
เรื่องเอาดีๆก่อน
You can't outrun my arrow. Inhibitor turret is under attack. Turret has been destroyed.
เข้ามาอะไรครับเข้ามาอะไรครับมึงเข้ามาอะไรครับ
It's better to die with honor than live in shame.
ได้เมียเด็กตามสเปคต้องการไม่น่ารำคาญ
ไอพี่โอ
ออกมา
ดูเดอะฟอเรสไว้เหรอ ไว้อยู่เห็นอยู่ตีเอลอยู่นี่
ยังไม่เงียบเราอย่าดอง เมียเด็ก ตรวจเช็คให้โทรมา เดี๋ยวอันเมาเนี่ยนะเจ้ามาต้องคอยเป็นอะไรวะ เจ้าตัวคอยอยู่ป.5 เลย กับโน้ตบุ๊กนี่นะ มึงเนี่ยเราขายให้เจ้าจะบาทละ
5,800
จะปีแล้วนะมึง
ปีแล้ว200ก็ไม่ได้ยากโอ้ยหยุดหลาย
อยู่ไหน โอ้
โอ้กินไก่แล้ววะ
กินที่นี่ก็ได้หรอก ถ้ายืมไปกดได้ทางเว็บอยู่
ก็จะแพ้ก่อน เลขมาสู่ของ จะสู้ให้จนคว้า สู้จนงูลม
โอ้เก่าแล้วผมคนเก่าเล่นแต่มันกับชนะเพียแล้ว
แตกแล้วแตกแล้วแพ้แล้ว
เอาอีกแล้วเอาเนื้อ
เอาอีกคนเล่นลายโพด
เออ มันเปิดไม่ได้กันได้เนาะสัตว์เนาะ
เอา
แบบภาษากันได้เยอะ
เฮ้ยดาวไม่ลดเลย ชวนมาไอ้พอร์ต
เอาวีบอกกูก็มีอ่ะ
เดี๋ยวโหลดมาเล่น
เธอกูเป็นหมู่ดู
เพิ่มแล้ว
ผมไม่น่าเอาวีไหม
เอาวีคนยังโบโหลดอยู่
เข้าเล่นได้ไหมนะ
มาแจกอยู่
เจคิว
บอลใหม่อะ
ตัวละครแรกคนเล่นคือเก่ากัน
เอาวีบ่เอาวี